ส
ส
วัสดีครับ
วัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจามนงศาครับ
ผมชื่อเด็กชายกิตติคุณแย้มสั่งสังครับ
ผมชื่อเด็กชายกิตกร คำไหนครับ
วัสดุที่ใช้ทำถังขยะ New Normal นะครับ แผงหนึ่งครับเป็นแผง Arduino Uno นะครับ อย่างที่สองคือเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับผม อย่างที่สามก็คือเป็นถ่านลิเธียม 3.7 โวลต์นะครับผม สี่แล้วเป็นแผงรองถ่านนะครับ อย่างที่ห้าก็คือ เซอร์โวมอเตอร์นะครับผม
อย่างที่หกก็คือถังขยะขนาดเล็กครับ อย่างที่เจ็ดก็คือสันรูดกระดาษครับ อย่างที่แปดก็คือเชือกครับ อย่างที่เก้าก็คือสาย USB สำหรับเชื่อมต่อคอมครับ อย่างที่10ก็คือ ปืนกาวครับ อย่างที่11ก็คือมีดคัตเตอร์ครับ อย่างที่12ก็คือกล่องลังกระดาษครับ
ในช่วงระบาดของโควิด-19 อาจจะทำให้หลายคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต ผู้ประดิษฐ์จึงคิดถังขยะขึ้นเป็นเวอร์ชันแบบ New Normal ลดการสัมผัสสิ่งของที่ปนเปื้อนเชื้อโรค ที่สามารถเปิดฝาใช้งานโดยไม่ต้องสัมผัส ซึ่งใช้งานสะดวกและปลอดภัยต่อ ผู้คน โดยอาศัยความรู้ด้านทักษะเทคโนโลยี ซึ่งเป็นคำสั่งชุดคำสั่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อให้ ถังขยะทำตามของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผลการทดลอง พบว่าเมื่อใช้ชุดคำสั่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ จะทำให้ถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติ
วิธีทำและวิธีใช้ 1. ต่อวงจร 1.1 ต่อวงจรเซ็นเซอร์เข้ากับเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก โดย GND ต่อกับ GND ของแผงบอร์ด Arduino Uno แล้วก็ TRIG ต่อกับ 9 ของแผงบอร์ด Arduino Uno แล้วก็ ECNO ต่อกับ 8 ของแผงบอร์ด Arduino Uno 2. ต่อตัวมอเตอร์เซอร์โวมอเตอร์เข้ากับแผงบอร์ด Arduino Uno โดยใช้สายไฟสีแดงต่อกับ 5 โวลต์ของแผงบอร์ด Arduino Uno สายสีน้ำตาลต่อกับ GND ของแผงบอร์ด Arduino Uno และสายสีเหลืองต่อกับ 11 ของแผงบอร์ด Arduino Uno 3. เขียนโปรแกรมอัปโหลดลงในแผงบอร์ด Arduino Uno 4. ประกอบชิ้นส่วนลงถังขยะ โดยติดเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกไว้ข้างล่างถังขยะ ส่วนตัว มอเตอร์ เซอร์โวมอเตอร์ไว้ข้างล่างของถังขยะ ด้านข้างของถังขยะครับ
10นะ GND ต่อกับ GND นะครับ GND ใช่ใช่ตัวแล้วก็ ECNO ECO ต่อกับ ECNO 10 11 11 นี่ต่อกับ10แล้วก็ CVV ต่อกับ5โวลต์ 5โวลต์ เดี๋ยวลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่าก่อนโอเค ออกมา ติด สายไหนไม่จะจำได้นะ
ต่อไปนะครับ เราจะเขียนโปรแกรมอัปโหลดลงในบอร์ด Arduino Uno กันนะครับ เสร็จแล้วเก็บความเรียบร้อยของสายวงจรและสายไฟไว้อยู่ข้างล่างกล่อง โดยวางถังขยะไว้อยู่ด้านบนกล่องให้ดูเรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปเอาเซ็นเซอร์ติดนะครับ
ขั้นตอนต่อไปคือการติดถังขยะไว้กับตัวกล่องครับ ขั้นตอนต่อไปคือการเสียบถ่านกับตัวแผง ขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บสายและทำความให้มันดูเรียบร้อยครับ และนี่คือผลงานที่พวกผมทำกันมาครับ ตอนนี้ตัวเซอร์โวติดไม่แน่นครับ เมื่อกี้เกิดปัญหาก็คือเชือกหลวมกับตัวเซอร์โวมอเตอร์ติดไม่แน่นทำให้หลุดครับ วิธีแก้ก็คือติดตัวเซอร์โวมอเตอร์ใหม่ให้แน่นกว่าเดิมพร้อมกับมัดเชือกใหม่ อันนี้คือการ test ระบบอยู่นะครับ แล้วทั้งหมดก็ได้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ